เรียนกอล์ฟกับ TrackMan EP สอง นะครับ EP นี้เราจะมาพูดตัวเลขตัวเลขหนึ่งคือตัวเลขอะไรครับ
Club Head Speed ครับโปรตูนหรือว่าแปลไทยมันก็คือความเร็วของหัวไม้
ใช่ครับ Club Head Speed นะครับ หน่วยเป็น mile per hour นะครับ หรือ ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับ ซึ่ง Club Head Speed นั้นจับตอนไหนนะครับ ในเครื่อง TrackMan
ของเรื่อง TrackMan เนี่ยครับ Club Head Speed มันจะถูกจับก่อนที่ไม้จะเข้ามาปะทะลูกนิดนึง
ฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตี Club Head Speed ในแต่ละความเร็วกัน เดี๋ยวเราจะเริ่ม Club Head Speed อยู่ที่ประมาณ แปดสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับ เพราะว่าอะไรครับโปปู
แปดสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงเนี่ยจะเป็นความเร็ว เอเวอเรจของสุภาพสตรีนะครับที่เริ่มต้น
อืม ใช่เป็นอาจจะเป็นเหมือนเป็นเป้าหมายแรกของนักกอล์ฟผู้หญิงได้เลยนะฮะ
อ่า ครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า Club Head Speed แปดสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง ตีได้กี่หลา อ่า
เอ่อลองดู
นะครับ เราใช้ไม้ผู้หญิงด้วยนะฮะ เพื่อความสมจริงนะฮะ เออทำไมต้องใช้ไม้ผู้หญิงโปปูในความเร็วแปดสิบ
ถ้าความเร็วน้อยๆครับถ้าความเร็วน้อยๆเนี่ยเรามาใช้ไม้ผู้ชาย loft มันค่อนข้างจะน้อย
อืม
ด้วยครับมันจะทำให้ลูกไม่ค่อยลอยอย่างแรกเลยแล้วก็สเปคของก้านด้วยที่มันค่อนข้างจะแข็ง
ใช่ อืม
จุดดีดที่บางทีอาจจะเป็น high kick อะไรเงี้ยมันยิ่งทำให้ลูกไม่ลอยเลยครับ
คือถ้าตีเบาๆกันในไม้ผู้ชายมันตีไม่ค่อยลอยนะครับ
ไม่ลอย ใช่
อ่ะ นะครับ เพื่อความสมจริงนะครับ เราใช้ไม้ผู้หญิงใน Club Head Speed อยู่ที่ประมาณ แปดสิบ ไมล์ โอเค
แปดสิบเอ็ดจุดเก้า
แปดสิบเอ็ดจุดเก้า เยี่ยมเลย
เยี่ยมเลยเป๊ะเลยลูกนี้
<laughs> ถือว่าทอยแรงเก่งมากนะครับ TrackMan บอกว่าไงครับ แปดสิบเอ็ด ไมล์ต่อชั่วโมง ตีได้กี่หลาโปปู
ครับ ในเครื่องของ TrackMan เนี่ยมันจะมีฟังก์ชันหนึ่งชื่อว่า Optimizer นะครับมันจะช่วยเราก็คือว่ามันจะบอกว่า Club Head Speed ที่เรามีเนี่ยมันควรจะได้ระยะ Carry ที่เท่าไหร่ Total ที่เท่าไหร่
อื
สำหรับช็อตเนี่ยครับความเร็วหัวไม้อยู่ที่
ม
แปดสิบเอ็ดจุดเก้า เนี่ยเขาบอกว่าระยะ Carry ที่เหมาะสมควรจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง หลาแล้วก็ Total อยู่ที่
ครับ
สองร้อยห้า หลา
ครับ
น่าจะเป็นเป้าหมายแรกของผู้หญิงแหละครับที่อยากจะเห็นตัวเองตี สองร้อย หลานะ
ใช่ เพราะว่านักกอล์ฟผู้หญิงก็ตีแท่นแดงใช่ไหม แท่นผู้หญิงการที่สามารถที่จะ
อืม
drive ออกไปได้ระยะประมาณ สองร้อย หลาเนี่ย เล่นสนุกไหม
ง่ายขึ้นแหละช็อต approach อ่ะอาจจะเป็นเหล็กแหละอาจจะไม่ต้องไปถึงไฮบริดหรือ
อ่า ถูกต้อง
fairway wood แหละ
ใช่ไหมครับมีโอกาสลุ้นพาร์สี่
ครับ
สอง on ได้ง่ายขึ้น ถ้ามี club speed ที่ แปดสิบ ขึ้นไป และระยะ สองร้อย หลานะครับ เล่นสนุกแน่นอนสำหรับนักกอล์ฟผู้หญิง
ใช่
club speed ต่อไปเราจะไปอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมงโปปูนะครับ
เก้าสิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมงก็คือผู้ชายแหละครับแล้วก็อาจจะไปเท่ากับ
นะฮะ นักกอล์ฟ แอล พี จี เอทัวร์
อ่า
อ่า นะครับ club speed ที่ประมาณ เก้าสิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับ เป็นค่าเฉลี่ยของนักกอล์ฟผู้ชายที่ TrackMan เก็บสถิติมานะครับเดี๋ยวเราจะลองดูนะครับว่า
ครับ
club speed เก้าสิบห้า ไมล์ตีได้ประมาณกี่หลา ปึ๊บ เป็นไงบ้าง
เก้าสิบเจ็ด
โอเค เยี่ยมเลยนะครับ ใกล้เคียง ใกล้เคียงนะครับ Club Speed มากกว่า เก้าสิบห้า นิดหน่อยเป็น เก้าสิบเจ็ด นะครับ ตีได้กี่หลาครับ TrackMan
ก็ TrackMan จะบอกว่าถ้าเรามี speed อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเจ็ด เนี่ยครับ เราจะได้ระยะ carry อยู่ที่ สองร้อยสามสิบห้า หลา แล้วก็ระยะ total ที่รวมเนี่ย สองร้อยห้าสิบเจ็ด หลา
ถ้าอยากตีเกิน สองร้อยห้าสิบ Club Speed ไม่ต้องถึง ร้อย ก็ได้นะ
ไม่ต้องถึงครับ ประมาณเก้าสิบห้าก็ถึงแล้ว
ใช่ไหมใช่ไหม
สองร้อยห้าสิบ
สบายๆเลย
ใช่ครับ
นะฮะ คือหลายๆคนอาจจะแบบพยายามตีออกไปให้แรงอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่า Club Speed ไม่ถึงก็มีเหมือนกัน
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เอ๊ะพูดอะไรวะเนี่ย
จริงๆเรื่องของ Club Speed อ่ะ มันก็อาจจะเป็นเรื่องของเทคนิคด้วยประตูนแล้วก็เป็นเรื่องของความแข็งแรงด้วย
ครับ
แล้วก็จุดออกแรงด้วย
ครับ
บางทีเรารู้สึกตีแรงมากเนี่ย อย่างที่ TrackMan บอกอะครับ มันวัดก่อนที่จะเข้าถึงลูก
อืม
บางทีอะเราอาจจะไปเร็วก่อนถึงลูกไกลๆเลยหรือเปล่าหรืออาจจะไปเร็วตอน
อืม
follow through แล้วหรือเปล่า มันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะ
ก็ ใช่ใช่ใช่แต่ว่า
อืมอืม
โอเค ไม่เป็นไร คือเรากำลังจะพูดเรื่องของ Club Speed ที่แบบสามารถตีได้เกิน
อืม
สองร้อยห้าสิบ หลาเนี่ย Club Speed อยู่ที่ประมาณ
เก้าสิบห้า
เก้าสิบห้า เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด เนี่ย
ครับ
ก็ตีเกิน สองร้อยห้าสิบ หลาได้แล้ว เราจะไป Club Speed อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงโปปู
ร้อยสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงนี่ก็คือเต็มเต็ม max ของผมแล้ว โดยปกติผมก็ตีประมาณนั้น
ใช่
ก็น่าจะเป็น average ของโปรบางบางคนแล้วก็เป็นของความ
Scratch Player
เอ่อ scratch player
คือนัก Scratch Player ก็คือค่านักกอล์ฟ Handicap ศูนย์นะครับ TrackMan เขาเก็บสถิติมาว่านักกอล์ฟ Amateur ฝีมือดี Handicap ศูนย์เนี่ยตี Club Head Speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงโปปู
ครับร้อยสิบ
นะครับ แล้วเราด้วยเราก็ตีประมาณนี้นะ
มา เราด้วย ผมก็น่าจะประมาณร้อยแปดร้อยเก้า
ไม่รู้เหมือนกันนะครับลองดูครับมานะครับ
ลองดูลองดู
ดูว่า Club Speed ที่ หนึ่งร้อยสิบ ตีได้กี่หลา
อืม
ถึงคือ
รอลูกนิดนึง
โอเค
อืม
นะครับ สั้นไปนิดนึงหมายถึงว่า Club Speed น้อยไปนิดนึงหนึ่งร้อยแปด แต่ก็ไม่แย่ก็คือมันก็ใกล้ค่าเฉลี่ยแหละ
ครับ ใช่
คือการให้คือการที่เราจะตีให้มัน Club Speed เป๊ะตามที่เราพูดเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายนะ
<chuckles>
<laughs> ใช่ไหม
ไม่รู้จะ control ยังไง
มัน control ยากนะนะครับ
ยากครับ
แต่ว่าถือว่าตีออกมาได้ใกล้เคียงนะครับ TrackMan บอกว่าไงครับ ตีได้กี่หลาโอ้โห
ก็ถ้าเรามี club speed อยู่ที่ประมาณ ร้อยแปด เนี่ยครับเขาบอกว่า
อืม
carry เนี่ยควรจะอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบหก ที่เหมาะสมนะครับ ถ้าตีโดนดี แล้วก็ระยะรวมเนี่ย สองร้อยเก้าสิบแปด น่าจะเป็นระยะที่หลายๆคนน่ะอยากเห็นแหละครับ คือประมาณ สามร้อย รวมแล้วประมาณ สามร้อย
คือ TrackMan เนี่ยเขาวิจัยมานะครับว่าในหนึ่งไมล์ต่อชั่วโมงของ Club Speed ที่เพิ่มเนี่ยระยะเพิ่ม สาม หลาโปปู
อืม ครับ
ฉะนั้นเนี่ยถ้าลูกนี้ Club Speed ไต่ขึ้นไป หนึ่งร้อยสิบ ตีได้ประมาณ
สามร้อย
ตีสามร้อยได้
นิดๆอืม
ถ้าโดนดีนะ
ถ้าโดนดีใช่ครับ
ถ้า optimal ใช่ไหมครับ
ถ้า optimal
นะฮะฉะนั้นนะครับใครที่มีเป้าหมายนะครับอยากตีให้ได้ สามร้อย หลา คุณต้องมีต้นทุน Club Speed อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบ
ประมาณ ร้อยสิบ
ไมล์ต่อชั่วโมง อ่ะ สุดท้ายนิดนึง Club Speed
เบ่ง
หนึ่งร้อยสิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับ เพราะว่าอะไรโปปู
ร้อยสิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมงเนี่ยจะเป็น เอเวอเรจของ พี จี เอ Tour ก็คือผู้ชายผู้ชายในปีที่ผ่านมา
พีจี เอ Tour ใช่ใช่ใช่ก็เป็นข้อมูลล่าสุดนะครับ ค่าเฉลี่ยนะครับ ของนักกอล์ฟ พี จี เอ Tour แต่บอกตามตรงว่าเราไม่แน่ใจนะ
ไม่รู้จะถึงหรือเปล่า
ว่าจะตีถึงหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยว TrackMan จะบอกระยะให้นะครับโปปูก็ใส่เข้าไปเต็มที่แล้วกัน
อืม ขอให้มันเพิ่มมาผมอยากเห็นว่า
นะฮะ
Optimal มันจะเปลี่ยนไปเท่าไหร่
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ถ่ายน้ำหนักโยกซ้ายโยกขวา งัดทุกตำราออกมาให้หมด
มันยากมากเลยนะครับโปรตูน
<laughs> เน้นเร็วอย่างเดียว
มันต้องทั้งเทคนิคดีร่างกายดีด้วย
อาจไม่รู้สิ ซัดเร็วอย่างเดียวเลยโปปูนะครับขอ
ยืนกว้างๆ
club speed ขึ้นมาอีกนิดนึง
โอ
นะฮะ
เคครับ
จัดไป อืมเป็นไงบ้าง
น่าจะขึ้นนะครับ แต่ขึ้นนิดนึง
ขึ้นไหม
ขึ้นมาไมล์นึง
โอ้
นี่คือกดสุดแล้ว
กดสุดแล้ว
แต่เราเห็นการเปลี่ยนแปลงเหรอโปรตูน ว่าเนี่ยขับมันขึ้นมาจากเมื่อกี้ ร้อยแปด
อืม
จุดหก อันนี้ขึ้นมาเป็น ร้อยเก้าจุดห้า น่าจะประมาณนี้ ก็น่าจะต่างกันประมาณไมล์หนึ่ง
ใช่ครับ ไมล์เดียว ใช่ไหมฮะ
ลองลองลองย้อนกลับไปดู Data
อ่า
ต่างกันประมาณไมล์กว่าๆแต่ระยะต่างกันเยอะมากเลยนะโปรตูน
ครับ
อันนี้คือ Optimal เขาบอกว่า สองร้อยเก้าสิบแปด
ครับ
พอเราขึ้นไปหนึ่งไมล์เนี่ยกลายเป็น สามร้อยหก หลา
อ่า
เกือบสิบหลาเลยนะครับ เกือบสิบหลาเนี่ยเผลอๆเหล็กเกือบหนึ่งเบอร์เลยนะ
ใช่
จากสมมุติจากเหล็กเก้ากลายเป็น pitching เนี่ยง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับสำหรับผมนะความรู้สึกเนี่ยถ้าตีเหล็กสั้นยังไงก็มากง่ายกว่าอยู่แล้ว
ถูกต้อง ดูเหมือนจะน้อยนะหนึ่งไมล์แต่ระยะเพิ่มมามีนัยยะนะ
ครับใช่
ใช่ไหมครับ ก็อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ก็คือ ถ้าเรามี club speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ เรามีโอกาสตีได้ สามร้อยไงก็ตามนี้เลยเนี่ย
สามร้อย
อันนี้ก็คือ หนึ่งร้อยสิบ เกือบ หนึ่งร้อยสิบ แล้ว
ใช่
ใช่ไหมฮะ โอเค ก็ผมคิดว่าหลาย ๆ คนที่ได้ฟังคลิปนี้เนาะ น่าจะได้แบบไอเดียแล้วในการที่จะมี club speed นะครับ
ใช่
club speed เท่าไหร่อะไรยังไงตีได้กี่หลา เช็คตัวเองได้ใช่ไหมว่า
ใช่ก็ถ้ามีเครื่องก็เช็คตัวเองได้แต่ถ้าไม่มีเครื่องก็
เออใช่ ถ้าไม่มีเครื่องมันยากนะมัน
มันเดาไม่ได้ครับมันอันนี้มันตัวเลขอ่ะมันจะไปเอามาจากไหนดีล่ะเพราะบางทีผมมันรู้สึกว่าผมตีแรงมากช็อตสุดท้ายอ่ะแต่มันเพิ่มขึ้นมาแค่หนึ่งเองแต่ผมรู้สึกว่าผมใส่งัดทุกตำรา
เออ เพิ่มมานิดเดียวเอง
ทีเดียว
ไม่ง่าย
ไม่ง่ายครับ
ฉะนั้นนะครับ มันก็ต้องมีเครื่องมือวัดจริง ๆ เราอยากตอบเป็นวิทยาศาสตร์ ตอบเป็นตัวเลข วิธีการเนี่ยมันทำได้หลากหลายโปปูนะครับ
ใช่ครับ
ในการที่จะเพิ่ม club speed นะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับ อยากจะเช็คว่า club speed ของคุณนั้นอยู่ที่ความเร็วเท่าไหร่นะครับ มาเจอกับเราได้นะฮะที่
ครับ
Wisdom Golf Academy มาเจอกับผมโปรตูนแล้วก็โปปูนะครับ เรายินดีให้คำปรึกษานะครับ เพิ่มเทคนิคในการเพิ่ม club speed นะฮะสำหรับ อี พี นี้นะครับ ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ